สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมวยเตยเช่นเคยนะคะ อยู่กับหมวยเตยเพชรยนต์ของเรานี่เอง วันนี้เตยก็มาอยู่กับลูกรักของเตยอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้า Toyota Altis คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก G ปี สิบแปด นะคะ ลูกค้า คันนี้สวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ชงใหม่ๆสวยๆ เดี๋ยวเตยจะพามาดู ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นภายนอกภายในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคันนี้สวยแค่ไหน ราคาคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเตยจะให้ดูด้านหน้าคมๆเฉียวๆแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมค่ะลูกค้า ตัดคิ้วสวยๆ ไม่ว่าจะตั้งแต่ด้านซ้ายไปยังด้านขวานะคะ ยาวๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเตยจะให้ดูนะคะ อืม ไฟหน้าดอดไฮโดรเจนนะคะ กระจังหน้าเป็นรูปลักษณ์สายเส้นโครเมียมสองเส้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อ่า คันนี้มีอีกจุดหนึ่งคือมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามาครบชุดเลย มีพร้อมไฟตัดหมอกมาให้เลย กระจังหน้าสีสวยๆ ตัดเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์นะคะ ลูกค้า ทะเบียนสวยมาก แปดสี่สี่ห้า ค่ะลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราไปดูท้ายออปชั่นไม่ว่าจะเป็นจุดไหนนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ ฝากระโปรง โครงสร้างฝากระโปรงคมๆเฉียวๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยบุบหรือว่าเป็นรอยลักยิ้มอะไรทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นซ้ายแล้วก็ขวา อืม อีกรอบข้างของตัวรถก็เช่นกันนะคะ เช่นกัน อ่า จะเป็นรอยต่อของตัวรถค่ะ เนี่ยยังแนบสนิทบอกเลย คันนี้ยังคุ้มสวยนะคะ ลูกค้ารถดูได้ตัวจริงเข้ามาหาเตยได้เลย ติดต่อมาหาเตยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก ตัวเบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าแอดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ล้อกันอ่ะ ล้อสวยๆ คมๆห้า คันนี้ได้แม็ก two-tone แบบนี้นะคะ เป็นแม็กลาย two-tone ของศูนย์เข้ามาเลย คันนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ รัดด้วยยางปี ยี่สิบสอง ยางใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆค่ะลูกค้า ดิสเบรกนะคะ ด้านหน้า อ่ะดิสเบรกสวยๆ ด้านหน้า พร้อมกับด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ด้านนะคะ ลูกค้าหน้าหลังเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน เดี๋ยวให้ดูซุ้มโช้คกันนะคะ อ่า เหมือนเดิมเลย โช้คเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ลูกค้า มาร์คเดิมยังอยู่นะคะ ช่วงล่างคมๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนง่ายๆ สบายๆ นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้า ติดอะไรปัญหาตรงไหนเข้ามาปรึกษาได้ก่อนนะคะ ออกรถที่เราออกง่ายๆค่ะ ลูกค้าแค่ปรึกษากันก่อนนะคะ สอบถามกันเข้ามาก่อน เตยอยากแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้า หรือว่าลูกค้าอยากทราบรายละเอียดจุดไหนก็ทักเข้ามาถามเตยได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่กระจกนะคะ กระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเปิดปิดระบบไฟฟ้าพร้อมกับ หลอดไฟเลี้ยวมาให้ในกระจกสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าอ่า พร้อมกับอ่ามือจับ มือจับลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะอ่าแต่ก็สวยค่ะลูกค้า สวยมีเส้นลายโครเมียมติดเข้ามาด้วย รอยต่ออื่นๆเดี๋ยวเตยจะให้ดูอย่างชัดเจนนะคะลูกค้าเราไปดูกันเลย เปิดประตูมาฝั่งนี้ฝั่งด้านซ้ายหรือว่าด้านคนนั่งของเรานะคะก็จะดูเป็นออปชันแล้วก็ลูกเล่นนะคะสีครีมสีเบจตัดด้วยสีดำของคอนโซลด้านในนะคะลูกเล่นอีกนิดนึงคือมือจับเปิดประตูของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็แต่งอ่าโครงด้านข้างเป็นก้านจับเนาะเรียกว่าเป็นอีกก้านจับเหมือนกันเวลาเราเปิดประตูตัดด้วยสีบรอนซ์สีคล้ายๆกับตัวรถนะคะลูกค้า หัวน็อตด้านหน้าอืมเดี๋ยวเตยให้ดูหัวน็อตด้านหน้าหัวน็อตด้านหน้านะคะยังไม่มีรอยขันเนาะลูกค้าอ่ะ เข้ามาดูเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามเข้ามาหาเตยได้เลย รอยละเอียดของสี สียังสีเนียนๆกริบเลยค่ะลูกค้า อีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นแผ่นเพจของเราเนาะดูได้ค่ะแผ่นเพจที่มากับตัวรถอันนี้การันตีได้เลยเป็นรถปีสิบแปดนะคะลูกค้าคันนี้ไม่มีลอกหรือว่าอ่าสติกเกอร์แผ่นเพจโดนแกะมาแน่นอนอ่ะตามไปถึงตัวหัวน็อต รายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาหาได้สอบถามได้นะคะอยากดูเพิ่มเติมอยากดูคลิปเพิ่มเติมทักหาเตยได้เลย เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะเบอร์อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ add ไลน์ได้สอบถามได้ราคายังไงอาชีพไหนพี่จะออกรถได้ไหมน้องเตยทักมาถามเตยก่อนเดี๋ยวเตยแจ้งรายละเอียดให้นะคะปรึกษากันก่อนนะคะออกรถที่เราออกง่ายๆสบายๆไม่มีค่าใช้จ่ายเครดิตดีหนูให้เลยเตยให้ไปเลยฟรีดาวไปเลยนะคะอ่าดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะอ่าอันนี้ได้เป็นด้านหลังนะคะ ซุ้มด้านหลังเนาะดิสเบรกแม็กพร้อมยางมาพร้อมกันเลย ทั้งสี่ล้อ ดูโซนด้านหลังกันบ้าง ทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องรักอัลติส <laughs> ขับอ่าอัลติสทีไรรู้สึกถูกใจมากเลยค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งขับดีนะคะเครื่อง หนึ่งจุดหก ขับในเมืองไม่มีปวดขาขับเล่นนิ่มๆน้องๆนักศึกษาหรือน้องๆจะไปทำงานนะคะหารถใช้งานอยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากหารถเบาๆใช้งานขับสบายๆสไตล์ในคนในเมืองของเรานี่เลยค่ะเตยแนะนำเป็นตัวนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด คันนี้คุ้มค่ะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังเป็น ไฟเลี้ยวประมาณนี้นะคะอ่าไฟด้านท้ายไฟเลี้ยวสวยๆคมๆแบบนี้ลูกเล่นอีกจุดหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ Toyota Yaris คันนี้จะมีเส้นโครเมียมนะคะปิดท้ายยาวแบบนี้เลยอ่าด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็คมนะคะลูกค้ามีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ขออนุญาตนะคะ ปึ๊บปึ๊บเปิดเปิดไม่ได้ อ้าว หาที่เปิด ติดเล็บติดเล็บ โอเค เปิดได้แล้ว ด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางนะลูกค้าลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก จุดแรกของเราคือเป็นหัวน็อตฝากระโปรงท้ายแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังใหม่ๆกริ๊งๆอยู่เลย คันนี้ไม่มีอ่ารอยลักยิ้มหรือว่าจุดไหนๆนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาหาเตยได้นะคะ เบอร์ติดต่อง่ายๆค่ะ หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือว่าโทรมาใต้ลิงก์ที่หนูติดไว้ให้หน้าคลิปนี้นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ อ่า สวยๆ คมๆ หัวน็อตซ้ายขวานะคะ ลูกค้าให้ดูชัดๆเลย ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยแกะหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงแน่นอนค่ะคันนี้ รถที่เราเป็นรถหน่วยงานนะคะ ประวัติศูนย์ทุกคัน รถเกรด A พรีเมียมลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงด้านหลังบ้าง อันนี้จะเป็นคานด้านหลัง ถ้ามีการชนหนักหรือว่าอะไรมาต้องมีรอยทำมาแน่นอน แต่คันนี้เม็ดอาร์คทุกจุดยังอยู่สวย เดี๋ยวมีล้อดูล้ออะไรบ้าง อึ๊บฝั่งท้ายไม่ว่าจะเป็นอ่า ซีลทางมะพร้าว แล้วก็ล้อไหลยังอยู่ครบนะคะ อ่าเดี๋ยวเตยดูให้ยางล้ออะไหล่ ปีสิบแปดค่ะลูกค้า อันนี้ยังใหม่ๆ น่าจะยังไม่เคยใช้เลยด้วย คุ้มๆเลย เราไปดูกัน ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก สำหรับ Toyota Altis คันนี้ผ่อนเบาๆแค่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการออกรถเครดิตดีเตยให้ไปเลยฟรีดาวน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเนาะ ขออนุญาตเข้าตัวรถนะ อ่า เปิดมาก็คุ้มเลย ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน คันนี้มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เปิดเสียง เปิดแอร์กันนิดนึง เบาเสียงลดเสียง เพิ่มเสียงได้นะคะ อ่า คันนี้คุ้มๆเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ราราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าผ่อนสบายๆ หกพันเก้าร้อย บาทเนาะ อ่า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น อ่า ลูกค้าบอกเลยคันนี้คุ้มๆค่ะ ลูกค้าได้ข้างในเป็นอ่าระบบ ซี ดี วิทยุเชื่อมต่อกับอ่า ยู เอส บี ได้ค่ะลูกค้า นี่ ได้เลยคุ้มๆสวยๆนะ อืมลูกเล่นสวยๆอย่างนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ภายในค่อนข้าง full option เนาะไฟติดทุกดวงอ่ะโอเค กระจกมองหลัง รวมไปถึงคอนโซลด้านข้างนะคะ ด้านข้างคนขับคอนโซลกลางของเรานั่นเอง ก็จะเป็นสีดำอ่าเบาะสีครีมสีเบจแบบนี้ค่ะ สวยๆ คุ้มๆเบาะสบายนั่งสบายนะคะ บอกเลยกว้างขวางมากค่ะลูกค้า เดินทางไกลไม่ต้องห่วงว่าจะเหนื่อยหรือเมื่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็โคตรคุ้มไปเลย คุ้มๆไปเลย คันนี้ขับไกลๆไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะแบตหมด คันนี้มีอ่ะที่เสียบสาย ยู เอส บี ให้ด้านหลังสายชาร์จแบตของเรานั่นเองอ่ะชาร์จแบตได้ในตัวนะคะ เดินทางไกลไม่ต้องห่วงว่าจะเหนื่อยหรือเมื่อยอะไรเลย ระบบแอร์ยังเย็นฉ่ำค่ะลูกค้า คันนี้ออกได้ง่ายๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะอาชีพไหน ไม่ว่าอาชีพไหนค้าขายอ่าพนักงานประจำพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการอะไรปรึกษาเตยก่อนได้เนาะเข้ามาสอบถามก่อน แอดไลน์เบอร์นี้แหละเบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก คันนี้ได้ไปแล้วคุ้มแน่นอนอ่ะเครื่องนิ่งนะคะ ออปชั่นระบบไฟค่อนข้างแน่น ไม่มีอ่าตัดต่อหรือทำอะไรมาแน่นอน ช่วงล่างหมุนพวงมาลัยก็รู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น rack เพลาขาเพลาขับด้านซ้ายด้านขวายังแน่น ลูกหมากทุกตัวยังแน่นค่ะลูกค้าไม่มีเสียงดัง คุ้มค่ะลูกค้าคันนี้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูหน้าเครื่องกันเนาะไปดูหน้าเครื่องกันบ้างว่ามีอะไรมีจุดไหนเดี๋ยวเตยจะให้ดูแล้วก็แนะนำอีกรอบหนึ่งไปค่ะ มาถึงมาถึงโซนด้านหน้าเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเตยจะพาไปดูกันว่าภายในห้องเครื่อง ไม่ว่ารายละเอียดของหัวน็อตสายไฟระบบไฟจุดไหนที่เป็นอ่าระบบจุดไหนเดี๋ยวเตยจะให้ลูกค้าดูอย่างชัดเจนนะคะ เริ่มต้นเลยเราจะไปดูกันที่ฝากระโปรงของเราเอง เริ่มจากหัวน็อตฝากระโปรงของเรานะคะ ไม่มีรอยแกะเลยค่ะลูกค้า ฝากระโปรงบอกเลยว่าเป็นฝากระโปรงของทางนี่แน่นอน เป็นของเดิมแน่นอนค่ะลูกค้า ให้ดูแบบคุ้มๆไปเลยขอไปนะคะเตยเริ่มคอแห้งแล้ว รีวิวให้ลูกค้าเห็นชัดๆแน่นๆค่ะ ลูกค้าพูดเยอะไปหน่อยอ่ะเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ คันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมเตยยินดีส่งให้ดูนะคะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าจะนอนหลับหรือทำแบบอ่าติดภารกิจอะไรเตยจะรีบลุกขึ้นมารับสายโทรศัพท์ลูกค้าเลยหัวน็อตด้านซ้ายด้านขวาค่ะลูกค้า อ่า อาชีพไหนก็ออกได้ มาเลย อาชีพไหนก็ออกได้ ปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนได้นะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ฝาแท้แน่นอนมีมอกของโตโยต้าติดมาด้วยเนาะ ส่วนระบบเครื่องนะคะ เดี๋ยวเลยจะพาไปดูคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เอ้ยหนึ่งขออภัยค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เนาะ เราเริ่มจากอ่าคานฝั่งนี้ฝั่งขวาของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คค่ะลูกค้า เม็ดอาร์ตเดิมนะคะ ระบบหม้อน้ำระบบน้ำบอกเลย ระบบแอร์เย็นๆฉ่ำนะคะ ดูได้จากท่อแอร์ของเรายังมีน้ำอ่า ลำเลียงไม่มีเสียงหน้าคัดคอมแอร์ที่เสียงดังนะคะ สีหางมะพร้าวของอ่าหน้ารถก็ยังเป็นสีของเดิมๆของตัวรถค่ะ การพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้ารถของเราการันตีคุณภาพนะคะร้านอ่าบริษัทเราเปิดมามากกว่า ยี่สิบ กว่า อ่าปีแล้ว ยังการันตีได้เลยคุณภาพของรถแต่ละคันเกรด A แน่นอนค่ะ เริ่มจากคานด้านขวา แล้วก็จะมาคานด้านหน้านะคะ หรือว่าเป็นคานหม้อน้ำของเรา จุดหลักๆของเราดูจากหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คยังเป็นเดิมของโรงงานเนาะอ่าหม้อน้ำลูกค้าแค่สตาร์ทรถแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยเนาะอืม ไม่ถึงคานด้านหน้านะคะคานด้านหน้าเข้ามาดูรายละเอียดได้ เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะลูกค้าอ่ะเคยจับอันนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เครื่องยนต์นิ่งมาก ไม่มีแรงอ่า กระแทกอะไรทั้งนั้น หรือว่าเสียงหัวฉีดหรือว่าอะไรก็ยังปกตินะคะ ลูกค้า บอกก่อนว่าเตยเคยเป็นช่างมาก่อนนะคะ ลูกค้าเป็นช่างดูเครื่องยนต์เบื้องต้นได้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาปรึกษาได้เตยดูให้อย่างละเอียด หรือว่ามีใครที่สามารถดูรถได้เครื่องยนต์ได้ ลูกค้าพาเข้ามาดูได้เลย เราไม่มีปัญหาดูได้ทุกคันดูได้ทุกจุดนะคะ มาถึงเซ็นเซอร์ Air โฟร์ จุดสำคัญของเราอีกจุดหนึ่งนะคะเซ็นเซอร์ Air โฟร์ เนาะอันนี้ เป็นก่อนเดินทางไกลเราสามารถถอดล้างเองได้ โดยมีไขควงสองอัน อ่าที่อ่ามีน็อตสองตัวใช้ไขควงขันได้เลย มีสเปรย์ contact contact cleaner เอาไว้ล้างตัวนี้ได้ ฉีดแค่ทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้ถ้าทำความสะอาดแล้วเครื่องยนต์เราจะ flow มากขึ้นเนาะ อ่าจะเป็นตัวรับสัญญาณเพื่อจะส่งไปที่กล่อง ไอ ซี ยู ของเราจะควบคุมการทำงานของระบบเครื่องยนต์ได้ดีนะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้นะคะ ให้ดูรายละเอียดละเอียดทั้งหมดเลย ดูเพิ่มเติมได้ปรึกษาได้ อยากออกรถรุ่นไหน ไม่ใช้เงินดาวน์ได้ไหม หรือว่าต้องอยากที่อยากผ่อนน้อยใช้เงินดาวน์เท่าไหร่เตยยินดีให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คันนี้แจ้งก่อนราคาเราตั้ง Toyota Altis หนึ่งจุด หก G ปี สิบแปด ค่ะลูกค้าคันนี้เรา อ่าตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนสบายๆ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ เข้ามาปรึกษากันก่อนได้ มีคันเดียวที่เข้ามาใหม่สวยๆคุ้มๆรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เคสไหนอยากปรึกษาเข้ามาได้เลยเตยยินดีนะคะลูกค้า วันนี้ก็ได้ดูแบบคุ้มๆกันแล้วนะเสียงเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างนิ่งไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะออกรถที่เราอ่า ที่เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ สาขาหนึ่ง เขตมนมินบุรีนะคะอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะลูกค้าติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้เลย ยินดีให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะอ่า วันนี้เดี๋ยวเตยขอจบคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูรุ่นไหนแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งลูกรักของเตยนะคะ Toyota Altis นั่นเองอ่า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ